ขอเจริญในธรรมแก่ญาติมิตรในทางธรรม ทุกๆคนด้วย มาฟังธรรมะพุทธวจนะ ที่ออกมาจากปากขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน <coughs> การรักษาศีลนั้น ก็เป็นทานชั้นเลิศตามคำสอนของพระศาสดา ปกติเราจะเข้าใจแต่ว่าการทำบุญนั้นจะต้องไป ทำบุญที่วัดไปให้ทาน อย่างนั้นอย่างนี้ การให้ทานก็คือประกอบไปด้วยจาคะ ละความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากตัวออกจากตน สอนให้เราเป็นคนที่ มีเมตตานั่นเอง เช่นบุคคลนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดำ จิตใจไม่มีเมตตาพอให้ทานไปแล้ว ก็จะละความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากตัวออกจากตนได้นั่นเอง <coughs> แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราไม่อาจที่จะละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะได้เลย อย่างโยมเนี่ยไปทำทานมา9วัดอย่างเงี้ย หรือกี่วัดก็ตามอย่างเงี้ยโยมละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะได้ไหม ไม่ได้ อย่างโยมไปให้ทานเนี่ยศีลโยมบริสุทธิ์ไหม ก็ไม่บริสุทธิ์อีกนะ เราเข้าใจแต่การทำบุญภายนอกไงญาติโยมเราไม่เข้าใจในการ ทำบุญภายในนั่นเอง <coughs> ให้ทานมากสักเพียงใดก็ตามนะญาติโยม แต่ไม่เคยฝึกจิต ไม่เคยฝึกจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออก <coughs> ฝึกเจริญอานาปานสติตามคำของพระศาสดา <coughs> พระศาสดาตรัสว่า สองกลุ่มใหญ่ๆที่จะเกิดกับเราในอนาคตนั่นเอง จิตใจที่เป็นอกุศลกรรม มีอิจฉาริษยา มีโกรธมีโมโห <coughs> มี อาฆาตพยาบาทเกิดขึ้น มีความโลภเกิดขึ้น จิตนั้นคืออกุศล วิญญาณไปตั้งอาศัยคืออกุศล <coughs> ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะทำบุญทำทานมากสักเพียงใดก็ตาม บุญช่วยเหลือไม่ได้เพราะใจเศร้าหมอง คนนั้นตายไปก็จะต้องไปตกนรกนั่นเอง จิตใจที่เป็นกุศลกรรมคือความดี <coughs> บุคคลนั้นไปสุคติเห็นไหมสองกลุ่มใหญ่ๆจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคต การรักษาศีลเนี่ยจะทำให้เราสามารถรักษาโภคทรัพย์ไว้ได้ จะทำให้เรามั่งมีโภคทรัพย์ ในชาติปัจจุบัน ชาติปัจจุบันนี้ก็ทำให้เรารักษาโภคทรัพย์ได้ภพต่อไปทำให้เราร่ำรวยไปด้วยโภคทรัพย์นั่นเองของการรักษาศีลเป็นทานชั้นเลิศที่ พระศาสดาตรัสไว้นั่นเอง ประมาณนี้ ทำไมเราถึงรักษาโภคทรัพย์ได้ก็ศีลข้อที่หนึ่ง เราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ไม่ได้ไปเบียดเบียนสัตว์ขึ้นชื่อว่าเรามีเมตตาต่อสัตว์อยู่แล้วจึงทำให้เรามีอายุมั่นขวัญยืนไม่เจ็บไม่ป่วย ศีลข้อที่สองเราไม่ได้ไปลักทรัพย์ของผู้อื่นใช่ไหม มันก็จะทำให้เรารักษาโภคทรัพย์ไว้ได้อานิสงส์ใช่ไหมศีลข้อที่สามเราไม่ได้ไปผิดลูกผิดเมียผู้อื่น ขึ้นชื่อว่า เราประพฤติพรหมจรรย์อยู่ประมาณนี้ ศีลข้อที่สี่เราไม่ได้ไปมุสา ไม่ได้พูดโกหกไม่ได้พูดเพ้อเจ้อไม่ได้พูดหยาบคายประมาณนี้ ขึ้นชื่อว่า เราเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ไปไหนก็มีอำนาจนั่นเองอานิสงส์จะเป็นแบบนี้ศีลข้อที่ห้าเราไม่ได้ดื่มสุราเมรัยไปส่วนให้ประมาท ทำให้เราเกิดมามีสติปัญญาที่ดีใช่ไหมเห็นไหมล่ะเป็นทานชั้นเลิศเลยญาติโยม ทานชั้นเลิศตามคำสอนของพระศาสดาเลย แม้บุคคลนั้น จะไม่เคยทำบุญทำทานที่วัดมากสักเพียงใดก็ตาม <coughs> แต่เมื่อไปเห็นสัตว์ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ ไปเห็นหมาจร หรืออะไรก็ตามเนี่ยแมวจร ที่กำลังอดข้าวอดน้ำก็ไปเอาข้าวเอาน้ำให้เขา ย่อมจะได้อานิสงส์มาก ผู้นั้นก็เกิดมามีฐานะดีเช่นเดียวกัน <coughs> ไม่ต่างกับการทำบุญกับพระเลย การทำบุญกับพระหากเป็นพระปฏิบัติไม่ดีบุญก็ไม่ถึงนั่นเอง ประมาณนี้ ขออนุญาตกินน้ำนะ ขออนุญาตฉันน้ำแล้วกันนะ พระศาสดาตรัสว่า บุคคลนั้นแม้จะไม่เคย ทำบุญทำทานที่วัดเลย แม้แต่จะไม่เคยทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์เลยแต่ดูแลมารดาบิดามาดีตลอด ท่านอยากฉันอะไรอยากกินอะไรหาให้ท่านกิน ดูแลท่านอย่างดีอุปถากดูแลท่านยามท่านเจ็บท่านป่วย <coughs> อานิสงส์ก็จะทำให้ผู้นั้นเกิดมามีฐานะดีมีโภคทรัพย์นั่นเอง ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เรามาพูดถึงเรื่องการ เจริญอานาปานสติตามคำสอนของพระศาสดา ขึ้นชื่อว่าเรารักษาศีลได้โดยอัตโนมัติเพราะทำไมเราจึงรักษาศีล โดยอัตโนมัติได้ <coughs> ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอเข้ามา แล้วนั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาวางบนมือซ้าย เธอก็สำรวมจิตระวังไว้ ทำจิตใจให้ตั้งมั่น เธอก็สำรวมรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อย่างลมหายใจเข้าสั้นรู้แจ้งชัดว่าสั้นอย่างลมหายใจออกสั้นรู้แจ้งชัดว่าสั้น อย่างลมหายใจ เข้ายาวรู้แจ้งชัดว่ายาว อย่างลมหายใจออกยาวรู้แจ้งชัดว่ายาว <coughs> ขณะที่ จิตไหลไปหนีไปตามความคิด ภิกษุ เธอมีสติรู้เท่าทันความคิด เธอมองเห็นการเกิดการดับ ของไตรลักษณ์อยู่ เธอมองเห็นความเป็นอนัตตาอยู่คือ ไม่สามารถบังคับบัญชาการได้ทนสภาพเดิมไม่ได้ อนิจจังความไม่เที่ยงแท้ขึ้นชื่อว่าเธอกำลังเพียรเพื่อเผากิเลสอยู่นั่นเอง <coughs> ประมาณนี้ ที่จะทำให้เรา เข้าไปสู่มรรคเข้าไปสู่ผลเข้าไปสู่นิพพาน ตามคำของพระศาสดาพุทธวจนะนั่นเอง อาตมาภาพก็จะพูดตามที่พุทธวจนะพูดออกมา อันไหนที่ไม่ใช่พุทธวจนะอาตมาภาพจะไม่พูด <coughs> ประมาณนี้ ขณะที่ โยมเนี่ยทำสมาธิเจริญอานาปานสติก็คือการเจริญกรรมฐานนั่นแหละญาติโยม ขณะที่นั่งไป แล้วญาติโยมมีอาการปวดเนื้อปวดตัวตามแข้งตามขาทุกขเวทนาเกิดขึ้น มีสติรู้เท่าทัน มีสติตั้งมั่นอยู่เสมอ ตอนนี้อารมณ์หงุดหงิดขุ่นเคืองใจจะเกิดไหมคำตอบก็คือไม่เกิดเพราะเรารู้ทันใช่ไหม เป็นสภาพที่ทนได้ยากมันจึงทุกข์ให้เรารู้ความเป็นจริงอย่างนี้ เราไม่อยากให้มันเกิดทุกข์มันก็ต้องทุกข์เพราะเป็นนามสมมติคืออนัตตาความไม่ใช่ตัวตน นี่ให้เรารู้ตามความจริงอย่างนี้ แล้วเราก็ดึงสติมาไว้ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เราก็ดูอาการทุกขเวทนาไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปยังไง ดูไปเรื่อยๆนะญาติโยม อาการทุกขเวทนาก็อยู่ได้ไม่นาน มันก็ดับไป <coughs> เห็นไหมมันก็จะดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพียรเพื่อเผากิเลส ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองไม่เห็นโลกทิพย์ไงวิญญาณที่กำลังมีความทุกข์อยู่มากมาย เขากำลังมีความทุกข์อยู่ เวลาที่เราเจริญอานาปานสติอยู่พวกเขาก็จะพ้นทุกข์ ขึ้นชื่อว่าการเจริญอานาปานสตินั้นก็เป็นการให้ทานโดยอัตโนมัติเองโดยที่ว่าเราไม่ต้องลงแรง เผลอๆได้บุญมากกว่าที่ญาติโยมไปทำบุญที่วัดอีกไปไหนๆ แค่ทำความเพียรง่ายๆอยู่ที่บ้านแค่นี้ ได้บุญละ เป็นไง บางคนเนี่ย กิจการงานไม่ค่อยดีแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำบุญทำทานแต่ก็หมั่นเจริญอานาปานสติตามคำสอนของพระศาสดาอยู่เสมอ ต่อมาหน้าที่การงานก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเห็นไหมมันก็เป็นทานให้ทานโดยตลอดใช่ไหมแต่เราเข้าใจว่าการให้ทานต้องไปทำบุญที่วัดนั่นไงเราเข้าใจตามประเพณีไงเราไม่ได้เข้าใจที่แท้จริงตามคำพระศาสดา ดังนั้นเมื่อเราเป็นชาวพุทธเราจะต้องเชื่อมั่นในคำของพระศาสดา ประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้นะอย่างญาติโยมน่ะเมื่อก่อนน่ะมีจิตใจร้อนฉุนเฉียว จิตใจไม่ค่อยเยือกเย็นจะทำอะไรก็ใจร้อนไปหมด แต่พอมาเจริญอานาปานสติตามคำสอนของพระศาสดาแล้วใจจะเย็นยิ่งขึ้นใจจะดีกว่าเดิม เพราะญาติโยมเห็นความเป็นจริงไงว่า มันไม่เที่ยงแท้มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ดับไป ญาติโยมมองเห็นความเป็นอนัตตาแล้วมันจะเกิดความเบื่อหน่าย มันก็จะทำให้ละอารมณ์รักโลภโกรธหลงราคะได้เห็นไหม <coughs> ประมาณนี้นะ